มื้อนี้แดดไคแน่ดอก ลงน้ำบ่หนาว รอบก๊วน มื้อนี้เราก็มาหาปลาคือเก่า พามาเบิ่งก๊วนมื้อนี้ พามาเบิ่งก๊วนอีกคือเก่า ของรถทำงานของรถคนหาปลา เป็นยายไหวกำลังแต่งตัวสวยๆ เบิ่งป่าบัวนี่ล่ะ โอ้ย จะเป็นงามยายน้อยมากวนคือเก่ามื้อนี้ มื้อนี้อยู่ในป่าบัว มาหาเก็บหมากบัว เขาเจ้าตึกแห เฮามาเล่นป่าบัวพี่ โอ้ย เบิ่งแนงงามหายงามหึ่น สะออนคักสะออนแน่ ดอกตูมกะหลาย ดอกบานกะหลาย ลงเรือน้อยลอยวนนี่เนาะ ไปสองคน ไปผู้เดียวกับผู้สาวถึง พาไปหาเก็บหมากบัวมื้อนี้ เดี๋ยวคอยสิไปเบิ่งหมู่ตึกแห งามบ่พี่น้องงามบ่ มันมีหมากแก่ซ้ำบ่ล่ะ ยายน้อยมาหาเก็บหมากบัว มันมีหมากแก่บ่ หมากแก่มันเป็นจั่งใด อันนี้แก่บ่นี่ คือบ่ตาบ่ตีเนาะ ย่างอยู่ในป่าบัวผู้เดียว โอ้ย อยากมีหมู่เด้วะ หมู่ก็ตึกแหเบิด มันก็ได้จักดอกนี่ โอ้ เขาเจ้าก็มาเก็บคือกัน หลายคักป่าบัว พูดนะ เบิ่งรถคนหามาหาปลาเนี่ยล่ะ ทั้งรถใหญ่รถน้อย ลงป่า เพิ่นสูบน้ำออกเนาะ หลวงเพิ่นลอกคลอง ลอก ลอกกวนเนาะ ลอกกวน หาปลาน่ะก็คือหาฟรีเนาะจ้ะ บ่ได้เสียค่าหยังเลย แต่ละคนได้เป็นสิบเป็นยี่สิบโล มีคนเต็มน้ำอยู่ มื้อนี้แดดไคแน่ดอก ลงน้ำบ่หนาว รอบกวน ผู้ชายเขาก็ตกสะดุ้งกันเด้ เขาก็ยกสะดุ้งแต่ มีแต่คนเหนือเนาะสะดุ้งห่างคน คงขี่เรือ หาหมู่ก็รู้อยู่ไสแน่ ทีนี้เขาก็เอารถ รถซาเล้งมารถยายน้อยเขา ลงซ่อมอยู่พุ่น พาแต่หมู่มาหาปลาหลาย อันเซียนหาปลานี่ก็อยู่บ่ได้ได้ยินข่าวว่าน้ำบกหม้องใดมื้อใดต้องมาให้ได้ คนเต็มน้ำ บ่รู้ว่าปลาสิมีบ่มื้อนี้น้ำลึก นั่งอยู่ลำฝั่ง ตั้งจำ ของขี่เรือขี่แพ นั่นเพิ่นเฮ็ดแพไปงอยในน้ำนี่ น้ำลึก มัวมัวแน่เนาะ สะท้อนแสงแดด คนหลายคักอยู่ น้ำบ่ทันใบแห้งอยู่ มีแต่จำ เอาปลาแล่นขึ้นน้ำน้ำแล้ว เสร็จแล้ว นี่บ่ อย่านะ โอ้ลมก็ลม ไปแล้ว โอ้ไปน้ำน้ำแล้ว น้ำ น้ำตื้น น้ำตื้น เบิ่งสิได้บ่ ออกไปแล้ว น้ำไหลลง เอาปลาตัวเดียว ผมก็ลงเป็นสิบ บ่เห็นซ้ำบัดนี้ ใส่บุ เขาจำเขาแล้ว เขาสะดุ้งเขาแล้ว เป็นอะไรเนี่ย ไหนล่ะ
บุญ แกนทำมากกะ เออ
โอ้
เออเออตาตั้งนั่นนานน่ะ กันตักทั้งคืนนะ
ปลาตองกายไงเขาสะดุ้งเพิ่น นั่นนั่น โอ้ อันนี้ตั้งสะดุ้งนะนี่ โอ้ได้ตัวบักใหญ่ อืม เอาตั้งใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นโอ้ยโอ้ยออกออกออกรุ่นรุ่นรุ่น เอาดีๆ ปลาตองกายกิโลละแพงอยู่เด้ปลาตองกาย ตัวใหญ่ อันนี้ผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ย โอ้ปลาเริ่มแล่นแล้วน้ำเริ่มบกแล้วเนาะ
ไปไหนนั่น
แหสู่สะดุ้งบ่ได้เด้อมื้อนี้เด้อ
ยิ้มลง ลงเลย
โอ้ยออกออกเอาดีๆเอาดีๆ
บนมันทอด
แหวันแล้ววันอีกบ่ได้ลงคนก็บ่ได้ก็ขึ้นหนีแล้ว โอ้ปลาโดปลาโด โดใหญ่ ปลาโดใหญ่ ปลาโดปลาโด เอ้า จับบ่ได้ติพ่อใหญ่นี่เฮ็ดจั่งใดเอาขึ้นมาโคกพี่ เดี๋ยวมันสิออกไหม บ่ได้นะนั่นนะ คือบ่ตั้งจำไว้หั่น วางจำไว้หั่นแล้วก็กำรัดเนาะ เอาจกปากจกปาก การจับปลา จกเหงือกกับจกปาก
ปักจีเข้า
จังสีนี้บ่ได้โอ้ตัวบักใหญ่เลยว่ะ เอายกเอาช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อย เออ เธอพุ่นน่ะพุ่นน่ะบักใหญ่เด้ โอ้ ปลาโด ดีๆเด้อดีๆเด้อซะสิได้เด้
หัวลุงมุดแจ้กัน
ถ้าบ่ได้เพิ่นก็ได้อยู่ตัวละเนาะตัวใหญ่ ตัวนี้ประมาณสองสามโลได้ ใส่ใส่ นั่นไปแล้ว อืม เขาเหียเขาแล้ว ได้บ่ ได้แล้วได้แล้วอ๋อ หนีบน้ำเลย น้ำตื้นๆแต่ขี้ดินตมลม ลงเรือมันขึ้นมาลูก ไหลลงน้ำน้ำ
และปลานิลหกเจ็ดตัวนะครับ ปลาชะโดสองตัว
ขี้ตมลมเพียงงามขา เอา ผมใส่แหขึ้นเลย มื้อนี้ปลานิลบ่ทันเห็นเนาะน้ำหลายอยู่
ขึ้นได้ก็ป้าน่ะ
ได้แล้วได้แล้ว เมียขี้ตมแล้วมั้งผู้ใดปลานะ บ่ได้เลย นี่
เอา
คนนี้ได้ปลา
มันขาว มันขาว
เบิ่งบักคำน้อยบักคำน้อยเล่นขี้ตมให้นะ
พุ่งกว่านี้กะน้ำที่นี่กะ
นี่ น้ำไหล
เออ
โอ้คนได้ปลา ขึ้นมาได้
น้ำน้อยๆที่นี่กะ
น้องลุงพูดง่ายๆง่ายๆ
อืม ร้อยขี้ตมนั่นแหละ
ง่ายน้อยก็จะได้
มันง่ายมันยากคนเดียวนะ เออ ที่เจอเปิดกำลังมาถ่ายนี่เด้อไปแล้ว
<laughs> ขึ้นได้บ่
ฮะ
ขึ้นได้ก็
ขึ้นได้กะ
เอาขี้ตมลมแห้ง กินขี้ตมขึ้น อ้าวปลาได้บ่ปลาน่ะ
ปลาบ่ได้สักตัว
ปลาบ่ได้สักตัว
มันขาว
<laughs> มันขาว ปลามันขาววันนี้เลยบ่เอา
เอา
โอ้ยคนนั้นได้ปลาละขึ้นน้ำบ่ได้เลยดู ขึ้นคิปเปอร์บ่ได้อะ คิปเปอร์ในภาคเหนือเพิ่นเอิ้นคิปเปอร์เฮาเอิ้นขี้ตมนะ ขึ้นน้ำมา วันนี้บ่หมานเลย พอได้กิน ปลาโด ปลาโดตัวนี้ประมาณสองโลปลายหรือสามโลนี่แหละ
ไม่ไกลๆ
ในปลานิลสองตัว ปลาคอน้อยจะลดจะเล็ดโอ้ยเป็นบ้าคักเนาะเอาไปปลาดุกไปใส่
โอ้พี่ตัวนึง
อันพวกส่ง นี่แต่มันบ่ปักตัวนี้เนาะ เออ ตัวนี้ล่ะที่อันเจ้าอันก้มมัน
เออที่มันนั่น
เอาแขวกัด กัดยังมันนี่
มันบ่ม
ปลานี่ได้สระไหนพี่
บนนั่น
บนนู่นเหรอ
นี่แหละซานี่แหละแต่ว่าหางทางโน้น ปากกายยังเหลืออยู่นะ
นั่นน่ะ
ปลากายตัวเดียวแล่นไปแล่นมาอยู่พากันน้ำอยู่หั่นน่ะ
ทำมาสี่ห้าครั้งพอรู้เลย
ไปอยู่โน่นเลยน้ำกำลัง เดี๋ยวผมจะขยับรถไปพูดละ
แดดก็ร้อน ฝนก็ตกมาแล้วพุ่นนี่
โอ้ สุดยอด
วันนี้บ่ได้ เขาเอามาขึ้นแล้วเพิ่นว่า
ตกมาแล้ว
ชื้นก็หาเนาะ แม่งของไฟนั่น
ฮะ
ฮะ
ของค่อยนี่แหละ เนี่ย
พระธาตุก็
ผักบัว ผักบัว
เออ
แม่นบ่ได้ตีฟ้าบัวนั่น
ว่างเปล่าฮะ บ่น้ำแข็งออกสักหน่อยหรือบ่
ออกแล้ว อันนี้เนาะ
ฮ้อนนะ
ไว้ผมมัน
เออ เดี๋ยวมันเหี่ยวเบิดไหม
บ่แม่นมันหลุด
ฮะ
มันหรอบ่
ว่าเป็นปลาอยู่เนาะ ใครจะไปย่างเบิดอยู่หันแต่ว่าบ่ใครย่างดอกกัน